ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาในรายการ TEerSer Channel แล้วก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า World War Hero นะครับผม วันนี้เราอยู่กับใครครับ ฮัลโหล ฮัลโหล
โหครับ
เช็คเสียง1 2 3วันนี้เราอยู่กับตั้มเหมือนเดิมนะครับ โดยที่วันนี้ผมจะมาเป็นมือสไนเปอร์อันดับ0ของโลก โดยที่ปืนผมก็ยังกากๆแบบนี้เลยสำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe พวกเราคนละหนึ่งทีด้วยนะครับ โอเค ไม่พูดเยอะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เริ่มกันเลยโอ้โหอยู่ในการยึดจุดนี้เอง ซึ่งเกิดมาแล้วก็เรากำลังโดนยึดจุดนี้ ใครไม่รู้อยู่ตรงนี้เรายิงไปก่อน หงายไปแล้วหนึ่งคน โอ้โห ลั่นหัวแบบไม่ซูม no scope ยึดคืน เอ้ย มีคนอยู่ตรงนี้ตั้มช่วยด้วยแหวะ
ไหนวะ
จุด C จุด C จุด C จุด B จุด C จุด C จุด C โอเคถูกละ เอ้ย
มาอยู่
มีคนเฝ้าอยู่ตรงนี้ด้วย อย่ามานะจ๊ะ เรากำลังยึด C คืน ตอนนี้สกอร์
เฮ้ย
ฝ่ายสีแดงนำห่างเรามาก โอ้โห มาแล้วไอพี800หุ่นเหล็ก โอ้ธงบางหน้าชิบหายแล้ว โอ้โห ลั่นหัวระยะไกล ตุยไปแล้ว2เก็บไป2รวด
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเราเสียเปรียบอย่างนั้นนะ
เราเพิ่งมีแค่จุดเดียว เราต้องการจุด B เพิ่ม จุด B ตรงนี้ โอ้โห มีคนดักจุด B เนี่ย เอาน้อยหนาไป โอ้โห โดนตัวเองตายไปหนึ่งที เป็นไงล่ะ
ต้องยึดคืนครับไม่ได้แล้ว
นี่ไงล่ะ โอ้ มันเป็นอะไรเนี่ย ระเบิดโดนตัวเองตาย เอาใหม่ดิ เอาใหม่ดิ นี่ไง พอโยนได้ก็ไม่มีใครโดนไง โอ้ สู้ไม่ได้เลย ทำไมมันโง่ซ้ำโง่ซ้อนอย่างนี้เนี่ย
อือหือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วนะเนี่ยเราต้องรีบทำอะไรสักอย่างเลย
โอ้ย ขวาก็ โอ้ยานะนาย
ไม่ ตีชัด
โอ้ย จุดซีเราก็โดนแล้ว เราโดนทุกจุดเลย ยิงหน่อยเป็นไง เอาระเบิดไปกิน โอ้โห ผมตายอะไรเนี่ย ขอลูกซองมาตุยตูดผม หวัดดีที800หวัดดี นี่ไงตั้ม
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยสีเราเฮ้ยเหี้ยแล้ว
โอ้โห ไม่ไหว ไม่ไหวเลยจริงๆ จุด B จุด A จุด C จุดไหนจุดนี่อ่ะ จุดไหนกันแล้วเนี่ย วุ่นวายไปหมดแล้ว ได้แค่จุดเดียวอีก
โอ้โห พี่ไปเร็ว
ผมพยายามเล็งหัว โอ้โหไม่มากันเรื่อยๆเลยวะ
พี่ไปไหนเร็ว
ผมต้องรักษาจุดซีผมไว้ นี่ไงพยายามเล็งหัวพยายามเล็งหัวอยู่เฮ้ย ลั่นหัวไปหนึ่งดีตอนนี้เกาะลงรัวๆเลย
โอ้โห มันดักอ่ะ
เรากำลังได้จุด C ขึ้นแล้วจุด B จุด
แย่แล้วบีบีชาน
B เอ้าไม่ได้ จุด B ต้องการกำลังเสริมสินะ เขายึดจุดอ้าวอย่าอ้าว สไนเปอร์ไม่สามารถสู้กับปืนกลได้หรอก โอ้ย อ้าวเกิดตรงหน้าเลยวันดีเพื่อนนี่ไง เกิดมาก็จะตายอีกแล้วนี่ เฮ้ย วู้วู้วู้ยิงยิงยิง พี่ช่วยอยู่ตั้มพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่มันเยอะมากมันเยอะมาก มันเยอะจริงๆโอ้ใครก็ไม่รู้
โอ้เยอะเกิน ใช่
ตอนนี้เราคุมความเสียเปรียบอยู่ไม่มี โอ้ยาโอ้ เอาน้อยหนาไป โอ้โหได้ครึ่งหลอด เขายึดจุดซีเราอยู่จุดซีเราเอาถุยอะไรนี่ลิ้นพันกันหมดแล้วนี่ นี่ไงนี่ไงขอคืนหน่อยเถอะ เหยียบลงไปเหยียบลงไปจุดซีโอ้โหเหลือเวลาอีก23วิคะแนนห่างกันฟ้ากับเหว ออกไป โอ้โหหัวแตก พอใจแล้วกูนอนหลับแล้ววันนี้นี่ผมนอนหลับแล้ว ยิงหัวได้ก็เท่ากับเก่งมั้งไอ้ไงโอ้โห แพ้ไปแล้ว
อะไรวะ
แพ้แล้วครับท่าน
นี่เกินไปนะ
คะแนน500โอ้โห ดูดิไอ้ชื่ออะไรเนี่ยชื่ออะไรเนี่ย <laughs> ชื่อนายเก๋ดีนี่เพื่อน อย่าไปจำมันเลยครับทุกคน เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาอยู่ในแมปที่มีแต่หิมะขาวล้วนๆเกมนี้เป็นเกมเดธแมท ที่ใครทำคะแนนได้ดีกว่าและหมดเวลาก็ชนะไปนะครับโอเค เริ่มกันเลย เราเป็นสไนเปอร์เราจะอยู่ที่โล่งแจ้งไม่ได้ ตั้มอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหอยู่ไกลกันมาก
อยู่ ไกลที่ไหน
ผมเจอแล้วแดงๆไกลๆทางนู้นยิงไม่ถึงด้วย ผมกำลังหาฝ่ายข้าศึก เสียงเกมเบาไปนิดนึงไหม สวัสดีนี่ไง ยิงทะลุพุ่มไม้ ยิงโอ้โหผมแอบเนียนผมแอบเนียนได้มาหนึ่ง จังหวะนี้เราไม่รู้นะครับว่าเราอยู่ จุดสปาวของศัตรูหรือไม่แต่ว่าตอนนี้ศัตรูอยู่ไหนก็ไม่รู้ สวัสดีเพื่อน
ไกลมากอยู่ตรงนี้เยอะเลยอะ
ใคร พี่เจอแล้วพี่เจอตั้มแล้ว
มาตรงเนี้ย
พี่กำลังวิ่งไป
มา แต่ไหนน่าจะเหมาะเออ
หายกันรัวๆเลยครับท่านจังหวะนี้ เขาทำอะไรกันตรงนั้น โอ้โหการยิงแบบโอ้โหโนสโคป ยิงทีนี่เกาะพังไปเลย โอ้โหฝ่ายศัตรูมีมากกว่าเราหนึ่งคนนะครับตอนนี้ ตรงนี้สามารถเก็บระเบิดได้ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ให้ตายเถอะพ่อมาแล้ว ว้าย เดี๋ยวแตกไอ้เหี้ย อย่านะ มุมผมดีมากมุมผมดีมากอยู่ที่เชิงแล้วจังหวะนี้อยู่ที่เชิงแล้วผมไม่อยู่ที่เชิงแล้วเว้ยแล้วชิบหายแล้วไปละบาย อ้าว ไม่เอาไม่พูด <laughs> จังหวะนี้ไฟ สีแดงก็กำลังไล่มาติดๆและใครไม่รู้อยู่ที่หอบังคับการสูงๆโน่น
แต่ตอนนี้
ผมจะสามารถลั่นหัวเขาได้ไหม ผมจะสามารถลั่นหัวเขาได้ไหม
ถึกจังวะ
ภารกิจนี้ท้าทายมาก
เราจะแพ้เราจะแพ้ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไปเล่นไปเพื่อน อันแน่อันแน่อันแน่ <laughs> โอ้โอ้โอ้โหเจอ ไอ้หมอนี่มันบังอาจมาเอาปืนพกมายิงเรา หลังเข้าตามหลังเข้ามันวิ่งข้างหลังเรา สวยมากเพื่อน ฝ่ายสีแดงนำฝ่ายสีน้ำเงินไปอยู่ที่11-12จังหวะนี้ยังไง ผมที่อยู่ฝ่ายสีอะไรวะเราอยู่ฝ่ายสีน้ำเงินใช่ปะนี่ สีอะไรไม่รู้ครับ เราเจอรถถังมาจันบานเราเจอพ่อคนหนึ่งอ้าวแล้วใครไม่รู้วิ่งก้มหน้ามาตรงนี้
โอ้โห
นี่ ผมมีความคิดว่าผมจะเอาระเบิดไปปาใส่รถถัง อย่าเพิ่งมีใครเกิดมานะแจ๊
โอ้โห
วิ่งกันยั้วเยี้ยเลยฝั่งโน้นรถถังเราก็มีนี่ว่า
แรง
ยิงเข้ากลางลำตัวยิงเข้ากลางลำตัวแล้วใครก็ไม่รู้ยิง ไม่ยิงจะเอาระเบิดไปหน่อย ยังไงตั้มยังไงไหวเปล่า
ไปไปโอ้ไปโอบ้าแล้ว
ให้ตายถึงรถถังเขายิงอยู่ตรงโน้น สกอร์เรายังตามหลังอยู่เอ้ยใครนะใครนะ เราเห็นนายนะ
โอ้โห
โอ้เจอแล้ว อ้าวชิบหายแล้วกระสุนหมด ล้านหัว ถ้านายยังไม่ออกมาเราจะยิงนายจากตรงนี้แหละ
โอ้โห มาจากไหนอีก
ทำไมมันไม่โดนสักทีวะโอ้พระเจ้า อ้อนวอนต่อพระสงฆ์
โอ้รถถัง จะบ้า
เฮ้ยใครไม่รู้
เนี่ยเราจะแพ้นะเนี่ย
นี่ไง
เราจะตายหาแล้ว
โอ้โห ใครไม่รู้ยิงข้างบนเฮ้ยเอ้ยช่วยอยู่เพื่อนเราช่วยมากเราทำเต็มที่แล้ว สงครามโลกครั้งที่สอง
เฮ้ยเราจะแพ้ เราจะแพ้
เอ้ย
ไม่ได้เราจะแพ้ไม่ได้
นี่ไง
ไม่เอา
ศัตรูอยู่ที่1 นาฬิกาทางนี้ผมหันหน้าไปเลยครับท่านนี่ไง โอ้ อีกโอ้โหอีกแค่30 วินาที สกอร์ตามหลังอยู่6 สกอร์ ยังไม่สามารถฆ่าพวกมันได้
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห ถ้าปืนพกมึงจะแรงเกินไปแล้วปืนพกนี่ มานี่เลยมานี่เลยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหน
โอ้โห
โอ้โหอยู่ไกลมาก 5 4 3 2 1โอ้ยแอะสมรภูมิตรงนี้
ลาก่อนลาก่อน
เราเป็นฝ่ายแพ้สินะ เราทำอะไรเขาไม่ได้เลย เอ้ย ดูเขาสิ โอ้โห
คนส่งพัสดุก็ชนะไปนะครับ
<laughs> คนส่งวัสดุอะ โอ้ my god อ้าวแล้วครับท่านผู้ชมครับก็สำหรับ part นี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้นะครับสำหรับใครที่ เข้ามาดูใหม่แล้วก็ เพิ่งรู้จักพวกเรานะครับไม่ต้องกลัวนะครับพวกเราควรจะกลัวมากกว่านะครับ <laughs>
ใช่
เอาละครับสำหรับใครที่เพิ่งมา ดูใหม่ๆนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe คนละหนึ่งทีนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับ part นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกัน part หน้าสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย